เดี๋ยวให้น้องเอามาโชว์เลยนะครับต้นนี้นะครับผมเจ้าน้องอาจจะตั้งชื่อเป็นมณีขวัญชัยนะครับผม ลูกไม้อะไรสวยเบอร์นี้ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับและก็น้องเต้ยนะครับผมกันตพงศ์ บอนสีนะครับวัยรุ่นเงินสิบล้านนะครับสร้างรายได้เป็นสิบล้านแล้วนะครับผมที่หลายๆท่านเข้ามารับชมคลิปนะครับวันนี้เราจะมาดูน้องเต้ยผสมเกสรนะครับผมบอนสีนะครับไปดูกันเลยนะครับ เราไปดูวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเงินสิบล้านนะครับผม ปีนี้จะมีโอกาสได้อ่า แตะร้อยล้านไหมครับน้องเต้ย <laughs> ปีนี้ โอ้นี่คือ
หลวงพ่อพูน
หลวงพ่อพูนสวยมากครับผม
อันนี้เป็นลูกไม้ครับ
นี่เป็นผสมลูกไม้นะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ลูกไม้ผสมเหมือนเหมือนกันอีก
อ๋อลูกลูกไม้ผสมกับลูกไม้
<laughs> ลูกไม้กาบผสมลูกไม้ป้าย
อ๋อ นี่วิธีแกะนะครับแบบชำนาญมากเลยครับท่านผู้ชม ไม่จำเป็นว่าต้องไปผสมกลางคืนนะหลายๆท่านลำบากไปผสมกลางคืนน้องเต้ยบอกว่ากลางวันก็ผสมได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ วิธีที่จะเลือก อให้ ลูกไม้นะครับออกมาสวยนะครับ มีสีสันสวยเนี่ยเราเลือกอเกสรตัวเมียตัวผู้ยังไงนะครับน้องเต้ย
ก็ถ้าเกิดตามที่แบบที่ผมรู้ๆมาก็แบบ แม่มันจะให้โครงสร้างให้แบบให้รูปใบให้ลวดลายเงี้ยแต่พ่อจะให้สีสัน
ครับผม อ๋อคุณ พ่อจะให้สีสันนะครับสำหรับ เกสรตัวเมียเนี่ยจะเป็น โครงสร้างเนาะ
ครับเป็นโครงสร้าง
ให้ให้โครงสร้างนะครับผม นี่ครับผสมง่ายๆกันอย่างนี้เลยนะครับผม
เกสรเยอะ
เกสรเยอะมากนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ติดนะครับ
<laughs> มัน
นี่ครับมืออาชีพนะครับผมน้องเต้ยก็ปลูกมาเป็นสิบปีแล้วนะครับผม พอดีมา บอนสีปังๆนะครับก็น้องปีที่แล้วนะครับ ปีเดียวนะครับน้องได้เป็นสิบล้านเลยนะครับหลายๆท่านมารับชมคลิปนะครับ เจมารีวิวที่กันตพงศ์ บอนสีนะครับวัยรุ่นเงินล้านนะครับผม
ทิ้งไว้ในตู้แหละ
ครับอันนี้แม่แม่แม่ลูกไม้อะไรนะฮะ
ครับ เป็นลูกไม้ของแม่เป็นเพชรสุวรรณโชติต้นเนี้ยแล้วพ่อเป็นลูกไม้สายไก่
โอ้
ก็ได้สีใบคล้ายๆไก่
ครับ
ใบก็จะเป็นคล้ายๆไก่ไอตัวลายจุดก็จะคล้ายๆเพชรสุวรรณโชติ
ครับ นี่ก็ลายสวยมากเลยนะครับผม เกสรตัวผู้เมื่อกี้นี่คืออะไรนะฮะ
เป็นลูกไม้กาบ
เอาหรอลูกไม้กาบนะครับผม
แล้วก็อีกฝักหนึ่งก็เป็นไอเมืองกอเกตผสมเข้าไป
ครับผม
สองฝัก
ครับได้เกสรตัวผู้มาเยอะเลยวันนี้ก็เลยจะผสมอีกหลายๆต้นนี่ก็เป็นลูกไม้นะครับท่านผู้ชม ดูสิครับ น้องใช้มือนะครับแกะได้เลยนะครับ <laughs> หลายๆท่านเห็นใช้กรรไกรใช้มีดกรีดแบบประณีตเนาะแต่น้องเขาแบบชำนาญมากใช้มือลอกแป๊บเดียวนะครับผม เกสรแต้มแต้ม
อันนี้ไม่น่าจะติด
อันนี้ไม่น่าจะติดเพราะอะไรครับมืออาชีพ
เยิ้มมันเยิ้มนะครับ
อ๋อมันเยิ้ม
ใช่ครับเกสรตัวผู้มันเยิ้มหมดแล้วมันมันโดนเหื่อหมดแล้ว
อ๋อ
มันอบ
อ๋อถ้าเกสรตัวผู้เยิ้มนี่คือโอกาสติดไม่มีเลยนะ
ครับ
หรือหรือ
จริงๆอะถ้าเกิดจะจะเกิดให้มันติดดีๆอะที่กำลังเป็นกระเปาะอยู่เลยอะที่แบบยังไม่บานอะอันนั้นโอเคเลย สำหรับผมนะแต่ผมไม่รู้ว่าที่อื่นจะเป็นยังไง
อ๋อ ครับผม วิธีเลือกเกสรตัวเมียนะครับคือให้เป็นกระเปาะแบบนี้จะจะมีโอกาสติดมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับจับจับดูเนี่ยจับเนื้อถ้ามันนิ่มนิ่มอย่างเงี้ยได้โอเคแต่ถ้าเกิดมันแข็ง
ครับ อ๋อ
ถ้ามันแข็งอยู่อ่ะยังยังไม่ยังไม่ต้องผสม
อ๋อ แล้วก็ยังไม่ต้องให้เกสรบานนะครับ
ครับ
แบบนี้นะครับแล้วก็แกะได้เลยผสม
แกะได้เลย
ครับผม โอกาสจะติดก็จะมีมีสูงกว่านะครับ ประมาณอาทิตย์เดียวนะครับผมจะสังเกตได้เลยว่าติดไม่ติดนะครับ
นี่อันนี้ประมาณอันนี้น่าจะประมาณรักผสมไปขอคิดก่อน
<laughs>
<laughs> น่าจะประมาณวันวันศุกร์ วันศุกร์ที่แล้ววันศุกร์วันพฤหัสที่แล้วอันนี้
อ๋อ อ๋อ นะครับ
ติดแล้วอันนี้
ครับผม
ทิ้งไว้ในตู้เลยถ้ามันอยู่ในตู้ก็คือทิ้งไว้ในตู้ถ้าอยู่นอกตู้ก็ทิ้งไว้นอกตู้
อ๋อ ครับผมสวยมากๆนะครับนี่อันนี้เป็นบอนสีเขื่อนป่าสัก
<laughs> อันนี้เกินปลาสักอันนี้สวยสวยมากเลย
ชลสิทธิ์สวยมากๆสวยมากๆครับผม
อ๋อ
โอ้โหท่านผู้ชมนี่คือลูกไม้นะครับผม
ลูกจากเพชรโซนโชติ
เป็นลูกจากเพชรสุวรรณโชตินะครับผม
อันนี้อันนี้คนผสมเป็นอาจารย์บรรลบ
อาจารย์วันลบนะครับผม
ครับอาจารย์บรรลบคนผสม
สวยมากๆครับ มีเหลืองขาวนะครับเขียวแดงนะครับผมกลัดสีสวยมากนะครับผม ต้นนี้นี่น้องน้องเต้ยปล่อยไหมครับ
ต้นนี้ยังไม่ได้ปล่อยแต่มีปล่อยบ้างแล้ว
ยังไม่ อ๋อ
ตอนนี้ผมว่าจะให้ชื่อเป็นชื่อมณีขวัญชัยแต่ยังยังอยู่อยู่ยังดูอยู่ว่าแบบมันจะแบบเหมือนกับต้นอื่นไหม
อัน อ๋อ
อยากให้มันดูแบบแตกต่างจากต้นอื่นมั่งแล้วค่อยตั้งชื่อ
ครับผมเดี๋ยวให้น้องเอามาโชว์เลยนะครับต้นนี้นะครับผมเจ้าน้องอาจจะตั้งชื่อเป็นมณีขวัญชัยนะครับผม ลูกไม้อะไรสวยเบอร์นี้ครับท่านผู้ชมครับ อ๋ออันนี้คือฝักเดียวกันนะครับนี่ก็มี
อันนี้อันนี้จะมีสองเม็ด
ปลายฮาร์ปแบบนี้เขาเรียกฮาร์ปใช่ไหมครับแต่ครึ่งหนึ่ง
ครับ
อ๋อเนี่ยมีอะไรที่น่าศึกษาน่าเรียนรู้มากเดี๋ยวน้องเต้ยจะเอามาโชว์เรานะครับ
อันนี้อันนี้ผสมเอง
ครับผม
อันนี้ก็ลูกเพชรลูกลูกเมืองเกาะเกร็ดอันนี้เมืองเกาะเกร็ด
อ๋อนี่ลูกเมืองเกาะเกร็ดโอ้สวยมากนะครับผม อันนี้ สนใจอ่าบอนสวยๆเข้ามาที่กันตพงศ์ บอนสีนะครับน้องมีเพจนะครับ
เริ่มกัดสีแล้ว
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับน้องแบ่งปันในอ่าเพจนะครับ มีหลวงพ่อเพชรด้วยใช่ไหมครับสีชมพู
นี่หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเพชรสวยมากเลย
สวยมากเลยนะ <laughs> สวยจริง
หลวงพ่อเพชร
ๆนี่นะครับ หลวงพ่อเพชร สวยมากๆครับท่านผู้ชม ชื่ออะไรนะฮะต้นอ่าลูกไม้ต้นนี้นะครับ
เออจะให้ชื่อว่ามณีขวัญชัย
มณีขวัญชัยนะครับผม มาดูไก่สยามนะครับ นี่คือน้องจดทะเบียนนะครับ
จดทะเบียนแล้วครับ
แล้วนะนี่ น้องก็แบ่งปันนะครับ เข้ามาดูใน
ต้นนี้คือต้นแม่ต้นหลักเลยนะ
เพจกันตพงศ์ฮะ
ต้นต้นนี้คือต้นหลักเลยที่ที่ได้สิทธิ์มาจากของอาจารย์วันลบและเก็บจองมาไว้
ต้นหลัก อ๋อ ครับสวยมากเลยนะครับ เวลาน้องมีป้ายนะอันนี้อันนี้ป้ายยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ครับ จริงๆมันป้ายชัดแล้วพี่แต่ว่ามาในเนี่ยมันมันแก่
อ๋อ
มันแก่จนมันจะแบบไปด้วยกันหมดแล้ว
ครับเคยมีมารีวิวตอนที่น้องเขาป้ายสวยมากเลยครับตอนนั้นแต่ตอนนี้คือป้ายน้องเขาแก่แล้วเนาะครับผม
ลกหมดแล้ว
อันนี้เป็นบอนนอกตู้นะครับท่านผู้ชมสวยๆทางนั้นเลยนะครับ มาดูลูกไม้อ่าอันนี้เป็นลูกไม้อะไรนะครับ
ลูกไม้ของลูกของไก่ไก่ราชาวดีเอ้ ไก่ราชาวดี
ครับสวยมากครับท่านผู้ชมอยู่นอกตู้นะครับ นี่เป็นวังสำราญครับท่านผู้ชม วังสำราญนี่เป็นเป็นบอนมีชื่อหรือว่าลูกไม้ครับผม
อันนี้เอาลูกไม้ผสม
ลูกไม้ผสมนะครับ
อันนี้ผสมได้ประมาณ สองอาทิตย์มั้ง
สองอาทิตย์อ๋อ
ครับ
นี่ถ้ากระติดแล้วน้องจะมีแข็งแบบนี้เนาะมันมัน
ใช่ครับนี่ไง
ถ้าถ้า
นี่ก็ใกล้แล้วอันนี้
อันนี้ก็
อันนี้ใกล้แล้ว
อันนี้ก็โอ้
กำลังเริ่มเริ่มจะใกล้แตกแล้ว
ต้อง
<laughs> อันนี้มันก่อเกล็ด
ต้องต้องห่อไหมครับไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องห่อเอ้ยห่อต้องห่อเดี๋ยวไม่งั้นเราดูไม่ทันมดเอาไปกิน
อ๋อ
ถ้าเกิดมดมาตอมเงี้ยมันเอาออกไปไม่ได้อยู่ในถุง
นานขนาดไหนเราเราเราจะห่อนะครับ หลังจาก
เนี่ยเดี๋ยวก็ห่อได้เลย
เดี๋ยวก็ห่อได้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแมลงมดจะเอาไปกินนะครับท่านผู้ชม
มดมดตัวดำมดดำอ่ะเอาไปกิน
อ๋อไม่ใช่ว่าผสมแล้วทิ้งเลยนะเราต้องห่อด้วยนะครับ จนกระทั่งเขาแห้งได้เก็บได้เก็บเมล็ด
จนมันร่วงเอง
จนจนกระทั่งร่วงเองนะครับ
แล้วก็เม็ดไปเอาเม็ดไปรีดออก
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่น้องแบ่งปันนะครับท่านผู้ชมนี่
ครับ
สนใจนะครับหูสวยมากๆเลยครับ
อันนี้ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎ
ครับ
เป็นบอนมี มีชื่อหรือว่าเป็นลูก
บอนมีชื่อ
มีชื่อนะครับ น้องแบ่งปันเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมบางครั้งน้องก็จะไลฟ์สดนะครับใน YouTube นะครับ น้องเต้ย อ๋อในเพจนะครับผมในเพจเข้าไปดูในเพจนะครับ เพจกันตพงศ์ บอนสีเลยนะครับ ผมชื่อเพจกันตพงศ์ บอนสีน้องเขาก็จะ ปล่อยนะครับ นี่นะครับ แบ่งปัน
อันนี้ก็ลูกไม้ที่สวยเหมือนกัน อันนี้เพิ่งทำจำนวน
อ๋อ
รุ่นที่สองอันนี้
ครับผม
ลูกไม้สวยป้าย
อืม
ป้ายทุกใบเลยนี่
ครับผม
อันนี้อาจารย์สมชายเป็นคนผสม
ครับผม
ซื้อสิทธิ์ของอาจารย์สมชายมายังไม่ตั้งชื่อเลย
อืมครับผม สีแดง ดุ
แดงป้ายขาว
นะครับ ดุแล้วก็มีความหวานนะครับ ป้ายสีขาวนะครับ สวยจริงๆครับผม สวยมาก
ยอดมงกุฎ
ๆยอดมงกุฎนะครับโอ้โห ครับผม เราได้แค่เชยชมนะ <laughs> ยอดมงกุฎนะครับผม มีเยอะนะครับ น้องเขาตอนนี้น้องเขาทำอ่าทำฟาร์มใหม่นะครับ เป็นสวนใหม่นะครับ อีกอีกสวนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสวนที่น้องปลูกมาเป็นสิบปีแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จากปี
ส่วนนี้เพิ่งปลูก อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณสักสามปี
อันนี้สามปี
ใช่ครับสวนนี้เพิ่งปลูกได้สามปี
อ๋อ ครับผม
อันนี้เป็นไอ้นี่ไอเหลืองเปรมกรแผง
เดี๋ยว เหลืองอ๋อ
มันกลาย
เหลืองเต็ม
จริงๆจะต้องเป็นแบบนี้
ครับผม
นี่จริงๆเป็นแบบนี้
อ๋อ
อันนี้แผงแผงก็เป็นแบบนี้
อ๋อ
สวยกว่าเดิม
สวยกว่าเดิม <laughs> อันนี้คือแผงแล้วสวยกว่าเดิมนะครับ ครับนี่คือไก่สยามนะครับท่านผู้ชมสวยมากๆนะครับ เป็นบอนมีป้ายนะครับ นี่เป็น ที่น้องเขาทำจำนวนไว้แบ่งปันนะครับ เข้าไปดูที่เพจกันตพงศ์ บอนสีได้เลยนะครับ นี่ครับ ไก่สยามนะครับบอนตัวใหม่นะครับ ป้ายสวยนะครับ ผม เป็นของสวนกันตพงศ์ บอนสีเลยครับผม สวยมากครับ ไก่สยามนะครับหลายๆท่านได้ รีวิวต้นแม่นะครับ สวยๆไปแล้วนะครับมาจากยูทูบเบอร์หลายช่องแล้วครับ ที่มารีวิวนะครับผม มาดูน้องเตยทิ้งหัวไว้ครับท่านผู้ชม โอ้ ไม่มีดินนะครับมีแต่หัว แน่น แน่นตับ <laughs> นี่โอ้โหนะครับสวนใหญ่นี่เขา เอาหัวทิ้งๆไว้แบบนี้ก็ขึ้นนะครับพึบพับเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูลูกไม้นะครับผม
อันนี้ไม่เมล็ด อันนี้เพิ่งเพาะ แต่ไม่ได้ขาย
อ๋อเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับน้อง
ครับผม
น้องน้องเพาะไว้แต่ว่ายังไม่ได้แบ่งปัน
ไม่ได้แบ่งปัน
โอ้ลูกไม้มีป้ายครับท่านผู้ชม
ลูกไม้ป้าย อันนี้ไว้ลุ้น
ลูก ลูกไม้ป้ายครับ
นี่กำลังสวยเลยอันนี้
สวยมากครับ
ป้ายชมพูขาว อันนี้แม่เมืองเกาะเกร็ด
แม่เมือง
ครับ
เกาะเกร็ดครับผม
แม่เป็นเกาะเกร็ดแต่พ่อหลายตัวเลย พ่อเป็นลูกไม้ทั้งหมดเลย
ครับผม
ผสมผสมไป
มีแต่สวยๆครับท่านผู้ชม สวยครับสวยทุกกระถางเลย
นี่ก็สวย
ครับผม นี่สวย
อันนี้ฮาร์ปมาเลยใบใหม่
โอ้
เอาไว้ลุ้นไม้เมล็ดเอาไว้ลุ้น
ครับผม ก็มีทั้งที่แบ่งปันแล้วก็ยังไม่ได้แบ่งปันนะครับผมแต่ว่าอยากดูที่น้องเขาแบ่งปันได้ก็เข้าไปที่กันตพงศ์นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนี่ กันตพงศ์ บอนสีพร้อมกับเบอร์โทรนะครับ นี่เลยนะครับกันตพงศ์ บอนสีนะครับ นี่นะครับวัยรุ่นเงินล้านนะครับเราไม่ใช่ล้านเดียวด้วยครับเป็นสิบล้านกำลังทะยานสู่ร้อยล้านนะครับท่านผู้ชม กันตพงศ์ บอนสีนะครับนี่นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปดครับ ครับวันนี้ผมก็ได้เป็นกำลังใจให้น้องเต้ยนะครับอ่าได้รับไก่สยามไปบ้านนะครับดูสิครับน้องเต้ยใจดีมากเลยนะครับผมให้พันดาว
พันดาว
พันดาวครับผมพันดาวไปเลี้ยงด้วยนะครับท่านใดที่อยากได้ในราคา <laughs> ที่แบบว่าไม่สูงมากก็คือมาที่สวนนะครับปักหมุดที่กันตพงศ์ บอนสีนะครับ
ใช่ครับ
น้องเต้ยน่ารักมากเลยครับมีแบ่งปันให้ด้วยนะครับผม ดารานพรัตน์สวยมากๆครับท่านผู้ชม
นี่จอม
มีจอมด้วย
ครับ ไอ้ต้นลูกขายไปหมดแล้ว
นี่ อ๋อตัวรูปขายไปหมดแล้วนะครับผม
<laughs> เอาหัวไปผ่าขายหมดแล้วเหลือจอมทิ้งเอาไว้
ครับผม นี่ใบ ใบใบที่แก่แล้วนะครับผมใบขึ้นใหม่ก็สวยๆ ขาวๆนี่อะไรครับเนี่ย
ขาวๆนี่จะเป็นเทวกรรมลังรัก มันไม่ป้ายนี่
ไม่ปะอ๋อ
อันเดียวกันนะ
อ๋อเทวะกำลังรักครับผม
เท เทวกรรมลังรัก
อ๋อ
เทวกรรม อ่ะถ้าต้นนี้ใครรับก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาท
อ๋อนี่เป็นเทพๆแรๆเปปเปอร์มินต์นะครับผม
ครับผมเปเปอร์มินต์สยาม
เปปเปอร์มินต์สยาม
เป็นไม้ของอาจารย์สม อาจารย์บรรลบ
ครับผม
ต้นนี้
ครับทักเข้ามาที่เพจกันตพงศ์ บอนสีได้ครับผม
ครับ เหมือนกระเต้ยไหม
ใช่ครับนี่คือขอนแก่นครับตับจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมสามารถปักหมุดมาได้นะครับที่กันตพงศ์ บอนสีนะครับคุณแม่น้องเต้ยก็ขายส้มตำไก่ย่างนะครับอร่อยนะครับผม แซ่บๆนะครับอยู่หน้าสวนเลยนะครับผมมีบริการส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมจนจบคลิปขอบคุณน้องเต้ยด้วยนะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับน้องเต้ยขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวยมากๆครับท่านผู้ชม ชื่ออะไรนะฮะต้นอ่าลูกไม้ต้นนี้นะครับ
เออจะให้ชื่อว่ามณีขวัญชัย
มณีขวัญชัยนะครับผม
เอานะฮะ
อันนี้เป็นบอนใบไผ่ครับท่านผู้ชม
บอนใบไผ่
ใบไผ่นี่ใบจะยาวแบบนี้นะครับเป็นสุพรรณหงส์นะครับท่านผู้ชม
ครับผม ชื่อสุพรรณหงษ์
สุพรรณหงส์